สวัสดีครับผมชัยเบต้านะครับวันนี้จะพามาชมปลากัดป่าภาคกลางนะครับของจังหวัดอ่างทองนะครับแก้มแดงแห่งสยามนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปลาตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเป็นปลากัดป่าลูกทุ่งนะครับสวยๆนะครับ จากจังหวัดอ่างทองนะครับมาชมดูครับว่ามันสวยแค่ไหนนะครับ ลักษณะของมันนะครับก็จะแก้มแดงนะครับออกส้มๆหน่อยหนึ่งแก้มนะครับ ตัวก็จะเป็นพื้นสีแดงนะครับที่ดูจาก หลักๆก็จะเห็นด้วยจากคลิปเลยนะครับ ปลานี้ก็เป็นปลากัดลูกทุ่งนะครับ ของไทยเรานั่นเองนะครับก็มีความสวยแบบธรรมชาติของมัน แต่ละแหล่งแต่ละที่นะครับก็จะมีความสวยเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ อย่างปลากัดป่าภาคกลางในแต่ละจังหวัด ก็ลักษณะจะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ว่าทรงปลา ก็จะอาจแตกต่างกันบ้างครับไม่ว่าจะเป็นทรงยาวทรงสั้นนะครับ ก็จะมีความสวยและเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นเฉพาะแหล่งนะครับ แต่ว่าลักษณะรวมๆนะครับก็จะเป็นตัวสีแดงแก้มแดงแบบนี้นะครับ ชมดูคลิปได้นะครับผม นี่เป็นปลาอ่างทองนะฮะ ปลาแห่งเมืองนักรบครับผมแก้มแดงแห่งสยามครับ